อยู่ในเบญจกูล
เบญจกูล
มีดีปรีช้าพลู
ชาพลู
ดีช้าสะเจขิง
สะคา
สะคาน
ขิงครบห้าอย่าง
ครบห้าอย่าง
มีดอก
แห้ง
คือฤาษีตนใดที่เป็นคนกินตรงนี้แล้ว
นี่ล่ะ
นี่แหละลืมทุกทีเลยใครกิน
ชื่ออะไรลูก
ปีธาตุดินธาตุดิน
ได้เรียนด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่
ธาตุน้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะ
ำธาตุน้ำธาตุน้
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำฤาษีอะไรฤาษีอะไรคะ
ำดอก
จำไม่ได้
แล้ว
เอดอก
ฤาษีคนนั้นกินแล้วมีอาการยังไง
รากชาคู
โอ้ย
ต้นจำไม่ได้เลยฤาษีจำได้คนเดียวคือมุมุลธาธรอะไรนั่นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
แล้วมีอุทาด้วยนะ
อ่ะลูกอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยลูกอ่ะ
บับ บับพัตตาอะไรอ่ะบับพัทัง
อ่าน
บับพัทัง
อ่านให้มันเข้าใจวันนี้เลย
ใช่จะได้จำได้เลย
นี่ไงฤาษีอุทา
อ่านดังๆลูกอ่านทั้งหมดเลย อ่านทั้งอ่านทั้งห้าเลยลูกอ่ะอ่านดัง
ใช้เวลา
ฤาษีตัวหนึ่งชื่อ ปัทพะตังบริโภคดีปรีบริอชินโรคเหรอ
ชินโลก
ได้
อชินโรค
ก็คือแพ้ของแสลง
แพ้ของแสลง
อีก
ดีปลี
คนที่สองก็คืออุทาก็คือบริโภคนี่แหละ
อ๋ออุทา
อุทาทรบริโภคชา
ก็เชื่อว่าจะระงับเมื่อยขบได้เมื่อยขบคืออะไรคะอาจารย์
ๆอ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่านถูก
แล้วก็คนที่สามนะคะก็คือบุพเทวาก็คือบริโภคเถาสะค้าน เชื่อว่าอาจจะระงับเสมหะและวายูได้ แล้วก็
อุ๊ยอุ๊ย
พระพจน์ก็คือ บริโภค
ไม่ต้องใส่
เจต
คอด้วยเนี่ย
เชื่อว่าจะระงับโรค
ต้องใส่แขนยาวนะ
แต่ดีอาจทำให้หนาวและเย็นได้
ยากันยุงเหรอ
แล้วก็เอ่อฤาษีมหิทธิธรรม
ลงสวนมันมาตอม
บริโภคเง่าขิง เชื่อว่าจะระงับตรีโทษได้ แล้วก็ฤาษีมุรธาธรก็คือเป็นผู้ประมวลผลยาทั้งหมด
เอาไหมคะ
เข้าด้วยกัน
เออดีเหมือนกัน
ชื่อว่าเบญจกูล
ฉีดเลย
ก็คือเสมอภาคเชื่อว่ายาเบญจกูลนี้จะระงับโรคอันบังเกิด อะไรทวัต
ทวัตติงสากร ใช่ไหม
ติงสาการ
สาการหรือสากร
สาการ
ฮัลโหล
คืออาการสามสิบสองอย่างของร่างกาย
ค่ะ มายังคะ
โอเค
อ่ะสรุป
อยู่หน้าศูนย์
ฤาษีอะไร
ฤาษีอาทอุทาค่ะ
เล่มฟ้า
สรรพคุณแก้
อ๋อเขาถ่ายวิดีโอ
เอ่อระงับขบระงับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อยขบได้ค่ะ
นะครับจึงเมื่อยขบ
ดูไอ้
เมื่อยขบนี่คงประมาณเจ็บเนื้อค่ะเหมือนเราเป็นไข้
เจ็บในกระดูกอันนี้
เจ็บในกระดูกก็เหมือนกับ
เรานี่แหละ
เหมือนกับเราเล็บขบไหม
อ๋อ
อาการเหมือนกันไหม
ประมาณนั้น
เจ็บแบบ
คือแบบมันบอกไม่ถูกว่ามันเจ็บยังไง แต่ว่ามันเจ็บอยู่ในนั้น
ค่ะ
เจ็บเมื่อยขบ
คำว่าอาชินโรคเป็นยังไงรู้ไหมคะ
อาชิน
อาชินโรคไม่รู้ค่ะอาจารย์
มันเป็นโรคเรื้อรัง
อ่า
อ๋อเป็นโรคเรื้อรัง
เป็นกลับไปกลับมา
ของอาจารย์ยังใหม่ของหนูอีกเลย
อ่ะอันเล่มหนึ่งเละกว่านี้อีกถ้าอยากให้ดู มันจะมีอชินโลกอชินธาตุ
อชินโลกชินธาตุ
มันมีสามอชิน
แล้วอชินธาตุคืออะไรคะ
อชินธาตุเป็นไงคะทีนี้
อชินธาตุเดี๋ยวนะคิดก่อน มันจะมีแบบว่าอชินโลก กินยาไม่ถูกโรคอชินธาตุ
ยาไม่ถูกโรคอืม
อชินอชินโลกนี่มันคือหมายว่า มันกินยาเข้าไปแล้ว
เป็นเรื้อรัง
มันเลยเป็นเรื้อรังอชินธาตุเดี๋ยวนะมันมีสามอชินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
ค่ะ